สวัสดีครับวันนี้อยู่ในเกมโรงพยาบาลของคุณเป็นไงชมกันเลย เอาล่ะเข้ามาในหน้าเกมกันแล้ว คุณต้องการกวดวิชาสั้นหรือไม่มากันเลย รางวัลประจำพัน รางวัลประจำวันไม่ใช่ประจำพัน ฉันเพิ่งได้ยินว่าคุณต้องการเปิดโรงพยาบาลของคุณเอง เรามีขั้นตอนอย่างรวดเร็วเพื่อเริ่มต้น เปิดหมวดหมู่ functional ของหมวดสร้าง โอเคได้เลย อะไรอะ ไปที่ความจำเป็น สร้างแผนกที่ตำแหน่งที่ระบุไว้ โอ้ my god ว้าว จากนั้นสร้าง noob discusses desk ที่ตำแหน่งที่ระบุไว้ โอเคครับ อ่าฮะ อันนี้คืออะไรอะคอมพิวเตอร์เหรอ เดี๋ยวคอมคอมมันหันหน้าทางไหนอะ ขออนุญาตดู อ๋อคอมหันหน้าทางนี้ อันนี้น่าเป็นหมอปะ แล้วก็สร้างเตียงพยาบาล โอเคครับ หมุนเตียงให้ถูกตำแหน่ง สวยครับ เตียงพยาบาล เปิด self healing machine อ่าฮะ อุ้ยเดี๋ยวกดผิด แบบนี้ อ่า สร้างเตียงเสร็จแล้ว สร้างในส่วนของอาคารที่เป็นผนัง อ่าฮะ ตรงนี้ ปึ๊บ อ่า อะไรเปิดเมนูจัดการ โอเค เราต้องจ้างพนักงานเป็นพยาบาลคนใหม่ วิจ้างสำหรับศูนย์บาท โอ้ my god โคตรถูก คนต่อไปพันหนึ่งอ่ะ จ้างหมอคนใหม่ อือฮึ โอเค นั่งอยู่ในที่นั่งของคุณ อ้าว นั่ง เนี่ยผมก็นั่งอยู่ในในเก้าอี้ที่นั่งที่บ้านของผม ทำไมผมต้องไปนั่งในรถอ๋อไม่ใช่ <laughs> ให้ไปนั่งในรถเพื่อจะไปขับหาผู้ป่วยยังไงล่ะ ไปกัน หาคนที่ติดเชื้อ คนนี้ติดเชื้อหรือไม่ คนนี้ก็ติดเชื้อ เดี๋ยว อ่า มีหมอ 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 โอเค ไปกันเลย let's go นี่ขับ ขับแบบสุดยอดมาก เอ้ย ไม่ใช่ขึ้นรถ เจ้าผู้ป่วยออก มาแล้วครับ สวัสดีครับคุณหมอ ไปเถอะ ตอนนี้พนักงานของคุณดูแลผู้ป่วยของคุณแล้ว เมื่อหายจะได้รับเงินสด ตอนนี้เปิดไวรัส Dex อือฮึ แล้วก็ ไวรัสใหม่ สำรวจนะครับ ก็คือทำงานหนักเกินไป คุณวิทยาเสร็จสิ้นตอนนี้ดูเหมือนว่าจักรพรรดิโรงพยาบาลของคุณแล้วอย่าลืมวางแผนการรักษาของคุณเพื่อปลดล็อก โอ้ my god โรงพยาบาลเนี่ย ถ้าจะแบบมีคนมารักษาใช่ปะ ความคิดของผมนะ นั่นก็คือ <laughs> ทำลายผนัง เอาผนังออกเลยครับ นี่เราก็จะได้เงินมานิดๆหน่อยๆ ไม่รู้คิดถูกหรือไม่ <laughs> ที่จะเพิ่มเตียงโรงพยาบาล เตียงผู้ป่วยเตียงโรงพยาบาลให้มากขึ้นกว่าเดิม เพื่อจะได้รองรับผู้ป่วยที่มากขึ้น เตียงละสามร้อยห้าสิบ อือฮึ วางตรงนี้มั้ยวางได้ เออ สาม สี่ ห้า หก หก หกเตียง โรงพยาบาลหกเตียง เดี๋ยวไปรับผู้ป่วยก่อน หกคน อีกห้าคนนี่หว่า เรามีคนอยู่คนหนึ่งตรงนี้ Let's go คนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่ คนที่ห้า และคนสุดท้าย คนที่หก Let's go โซฟาจิตวิทยา Let's go ห้องตรวจ นี่จะเป็นห้องตรวจนะครับ และนี่จะเป็นเตียงผู้ป่วย โอ้ my god <laughs> คน คนเยอะมาก เดี๋ยวขยายห้องนิดนึงปะ น่าจะต้องขยายนิดนึงอ่ะ อ่า ยังไงดี เป็นห้องผู้ป่วยรวมนะครับ รวม รวมชาย รวม รวมหญิง มัน มันแยกไม่ได้อ่ะ เออ ในเกม เออ เดี๋ยวเพิ่มผนังตรงนี้นี่โรงพยาบาลไทย มาเลยครับ ต้องมีธง วางไว้ตรงไหน วางไว้หน้าเนี้ย <laughs> อันนี้ก็คือแบบโรงพยาบาลเราสามารถ อันนี้ใช่ปะ แบบรักษาคนที่มีอาการแบบนี้ได้ก็คือรักษาโนไวรัสกับทำงานหนักเกินไป โอเค ซึ่งก็ต้องวิจัยโดยใช้เงิน โอ้ my god ซึ่งค่าวิจัยแพงมาก สี่หมื่น ห้าหมื่น ไวรัสแวมไพร์ เจ็ดหมื่น แสนหนึ่ง แสนห้า สามแสน โอ้ my god แพงมาก เพิ่มเตียงอีกสักเตียงหนึ่งแล้วกัน เป็นสิบคน นี่โรงพยาบาลของผมก็เป็นหน้าตาประมาณนี้แล้วตอนนี้ ผู้ป่วยเยอะมาก พอไปรับมา <laughs> พอไปรับผู้ป่วยมา เอ่อ คิดว่าตรงนี้เนี่ยมีพื้นที่ว่างเหลืออยู่เยอะนะครับ จากนั้นก็น่าจะต้องทำห้องพยาบาลเพิ่ม ไม่ใช่ห้องรักษาผู้ป่วยเพิ่ม ก็น่าจะเป็นตรงนี้นะครับ ต้นไม้นี้ไม่ไม่ไม่อยากตัดอะไว้ตรงไหนบ้าง ไว้ตรงนี้ ไปไม่ได้ ติดหิน โอเค ตอนนี้ก็มีทั้งหมด สิบหก เตียง โอ้ my god ลืมสร้างหลังคา โอเค ตอนนี้ก็เป็นแบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวในอนาคตแก้แน่นอน <laughs> เพราะว่ามันแออัดมากตอนนี้ ช่วงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วก็แบบรับคนแล้วก็ฟาร์มตังค์
เอาละครับและตอนนี้ผมเก็บเงินได้ หกหมื่น แล้ว โอ้ my god เป็นเวลาที่ยาวนาน
เอาละครับ นี่ก็คือการสร้างชั้นสองของโรงพยาบาลนะครับ เหตุผลที่สร้างชั้นสองก่อนเนี่ยก็คือแบบไม่อยากทำลายชั้นแรกนะครับ พอทำลายชั้นแรกแล้วเนี่ยก็คนไม่มีที่อยู่นะครับ ก็เลยมาสร้างชั้นสองก่อน แล้วก็มาตอนนี้ก็เริ่มสร้างนะครับ ห้องเล็กๆนั้นนะครับ ก็คือห้องประชุมของแพทย์นะครับ ให้แพทย์ได้อยู่กัน แล้วก็มีขนมมีอะไรในนั้น ก็จินตนาการกันเข้าไปนะครับ แล้วก็ส่วนของห้องใหญ่ข้างล่างตรงนี้เนี่ยที่กำลังทำอยู่ ก็จะเป็นของผู้ป่วยทั้งหมดเลยครับ แล้วก็ส่วนที่เมาส์ชี้ๆอยู่นะครับ ก็จะเป็นลิฟต์นะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะสร้างสามชั้นนะครับ แต่ว่าจะใช้ลิฟต์สองตัวนะครับ แต่ว่าพอใช้ลิฟต์สองตัวเนี่ยงบประมาณมันเกินครับ เพราะว่าลิฟต์สามชั้นเนี่ยมัน หมื่นห้านะครับ หมื่นห้าเป็นสามหมื่นงบก็ไม่พอแล้ว ก็เลยเป็นสองชั้นนะครับ ตามที่ได้ทำไป แล้วตอนนี้นะครับก็ได้วางพื้นนะครับสำหรับที่จะวางเตียงนะครับ ก็จะแบ่งโซนไม้นะครับ เป็นทางเดิน ส่วนหินเนี่ยก็จะให้เป็นที่วางเตียงนะครับ อ่ะก็เริ่มขุดเจาะลิฟต์นะครับ
แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นการเจาะพื้นที่จะทำลิฟต์นะครับ ก็เลยเจาะพื้น สามคูณสามนะครับ ลิฟต์ตัวหนึ่งเป็น ผมจะทำลิฟต์สองตัวนะครับ ก็เลยเป็นสามคูณสามก็เลยแบบเอ๊ะทำไมสามคูณสามแม่งมาอยู่ตรงกลางวะก็เลยแบบเฮ้ย ตายแล้วทำผิดมาช่องหนึ่งครับ ก็เลยต่อไปช่องหนึ่งทางขวามือนะครับ แล้วก็ใส่พื้นหินกับพื้นไม้นะครับ พื้นหินเนี่ยก็จะเอาไว้วางเตียงนะครับ ส่วนพื้นไม้เนี่ยก็คิดว่าจะเอาไว้เป็นทางเดินนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับก็จะเจาะพื้นเพื่อวางบันไดนะครับ แล้วก็ย้ายเตียงข้างล่างทั้งหมดเนี่ยขึ้นไป อยู่ข้างบน หมดเลยนะครับ ข้างบนนี้เนี่ยก็จะประมาณ สามสิบ เตียงนะครับ แต่ว่าเตียงของผมเนี่ยก็ ยังมีไม่ถึง สามสิบ เตียงนะครับ ก็เลยได้เท่านี้ โอเค แล้วก็วางห้องประชุมนะครับ แล้วก็วางประตูเข้าไปให้มันสวยงาม จากนั้นก็ติดกระจกนะครับ ทั่วอาคารให้มันสวยงามทั้งหมดเลย ในส่วนของประตูที่ออกมาจากลิฟต์นะครับ ก็วางประตูกระจกไปนะครับ เพื่อว่าที่คิดว่าจะได้วางแอร์เข้าไปนะครับ จะเป็นห้องผู้ป่วยแบบติดแอร์นะครับ ผู้ป่วยติดแอร์รวม <laughs> อันนี้ก็จินตนาการกันไปนะครับ แล้วก็ติดไฟนะครับ ให้สว่างทั่วทั้งโรงพยาบาลเลยนะครับ ให้แบบนอนไม่หลับ แบบให้พยาบาลปลุกแบบ คุณคะ ตื่นได้เลยค่ะ เออ ตื่นทำไมเหรอครับ ผมต้องตื่นมากินยาค่ะ ยาอะไรเหรอครับ ยานอนหลับค่ะ ฮะ แล้วก็มาทำข้างล่างนะครับ ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นห้องตรวจทั้งหมดเลยนะครับ ห้องตรวจเนี่ยจะมีรู้สึกประมาณ เท่าไหร่แล้ววะ ชิบหายแล้วลืมดู ก็จะมีทั้งหมดประมาณ เก้าห้องนะครับ ไม่ใช่ประมาณ เก้าห้องเลยนะครับ ข้อเสียของโรงพยาบาลผมนะครับ ก็คือมีทางข้างหน้าเนี่ย เป็นทางขับรถของพยาบาลเนี่ยน้อยมาก ก็คือไม่ได้วางเลยวางแต่ผังข้างในนะครับ ก็เลยแบบมีที่อยู่น้อยนิดนะครับ ก็เลยต้องใช้สอยที่อย่างประหยัด <laughs> พื้นที่โคตรน้อยอ่ะ ยังอยู่สองช่อง แล้วก็พอผมวางห้องเสร็จเนี่ยก็มาแบบวางประชาสัมพันธ์นะครับ ข้างหน้าตรงนี้นะครับ วางพื้นเป็นพื้นหินนะครับ เดี๋ยวก็วางเป็นพื้นไม้นะครับสำหรับทางเดิน วางไฟให้สวยงามสว่าง เพื่อที่อยากให้คนเข้ามาใช้บริการ แต่เป็นไปได้ผมไม่อยากไป <laughs> ก็ข้างหลังบันไดนี้นะครับ ก็จะวางห้องน้ำนะครับ ให้มันมีห้องน้ำใช้ แต่ข้างบนเนี่ยไม่มีห้องน้ำ เพราะว่าลืมวางแปลนอีกแล้วนะครับ แล้วก็เอ่อไอ้ตรงราวจับนะครับ ก็คือวางผิดนะครับ ก็แบบได้แก้ใหม่แล้วนะครับ ให้มาอยู่ที่ตรงกระโถนนะครับ เวลาแบบคนชราใช้นะครับ ก็จะไปตรงนู้นทำไม <laughs> จะไปค้ำตรงนู้นทำไม ก็แบบให้ลุกขึ้นได้สะดวกนะครับ อ่า สุดยอดเลย นี่สินะ คุณวางแผนโรงพยาบาลอะไรอะอ่า พอวางไฟเสร็จนะครับ ก็วางเครื่องปรับอากาศให้ทุกห้องตรวจเลยนะครับ ให้แบบเย็นฉ่ำค่าไฟหนาวกันเลยทีเดียว แล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะครับ ก็ได้วางลิฟต์ลงไป สองตัว ห้าพัน บาท รวมกันเป็น หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งตอนนี้ก็ได้วางผิดไปนะครับ ก็ <laughs> มัน มันโผล่อยู่ช่วงหนึ่งก็เริ่มเอะใจแล้ว เอ๊ะ มันผิดยังไงว่ามันวางแปลกๆ ก็เลยลบใหม่นะครับ เผื่อลบโต๊ะไปด้วยตอนนั้น <laughs> ก็เลยแบบย้ายโต๊ะให้มาข้างหน้าหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อที่ได้วางลิฟต์ได้อย่างสวยนะครับ นี่วางลิฟต์ ห้าพัน ใหม่ มันเต็มมันติดข้างบนก็เลยวางใหม่ ปึ้ง ปึ้ง นี่โรงพยาบาลของผมสำเร็จเรียบร้อย ซอยลิน ซอยลินอะไรวะ เรียบร้อย
เพิ่มไฟก่อนเด้อแล้วไฟอยู่ไหนวะเนี่ย ไฟอยู่นี่ครับเพิ่มไป โอ้ไม่ก็สว่างขึ้นมาทันตาโอ้สวยมาก <coughs> นี่นะครับก็แบบมาตรงนี้นะครับแบบอุ้ยผมป่วยหนักมากผมแบบขอนอนได้ไหมอ่าก็มาได้นะครับขึ้นจะขึ้นบันไดหรือว่าจะขึ้นลิฟต์ก็ได้นะครับมานี่ลิฟต์ตัวละ ห้าพัน โอ้ my god มานี่นะครับก็จะเป็นเตียงผู้ป่วยทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีเอ่อชั้นนี้จะเป็นสามสิบเตียงนะครับอ่าสามสิบเตียงซึ่งก็ยังไม่ครบนั่นแหละ <laughs> นี่มาฝั่งนี้ก็ได้นะครับอันนี้เป็นพวกล็อกเกอร์นะครับแบบ มาเฝ้าไข้นะครับ ก็สามารถมาฝากในล็อกเกอร์นี้ได้นะครับ ส่วนตรงนี้นะก็เป็นห้องประชุมของหมอนะครับ ก็แบบดูได้นะครับ ห้องประชุมหมอมีเครื่องมือแพทย์มีแบบให้หมอแบบ ให้พักนะครับโอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโรงพยาบาลของผมในงบทั้งหมด สามหมื่น บาท ก็ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กด love ไปแล้วบ๊ายบาย
มั่ว
มาเรามาดูแบบของคนอื่นกันบ้างดีกว่าว่าเขาสร้างยังไงสร้างโคตรสวยแบบมีสวนข้างหน้าโรงพยาบาล นี่ก็มีห้องตรวจหนึ่งห้องตรวจสองห้องตรวจสาม แล้วก็มีลิฟต์ อ๋อยังไม่สร้าง <laughs> ยังยังยังไม่สร้างโอเค นี่อุ้ยมีที่จอดรถพยาบาลโอ้โหของผมแบบ ตีวงเลี้ยวก็แทบไม่ได้เลยสองช่องเองข้างหน้า <laughs>